ยาบ้าและยาเสพติดทั้งหลายกำลังทำลายสังคมไทยอย่างน่ากลัว ข้าพเจ้าไม่สบายใจเลย ที่มีข่าวว่ายาบ้ามีขายทุกตรอกซอกซอย แม้กระทั่งในโรงเรียนหรือในวัด ผู้ผลิตยาเสพติดและผู้ขายกำลังทำตนเป็นฆาตกร ฆ่าลูกหลานไทยอย่างเลือดเย็น น่าเป็นห่วงเหลือเกิน เมื่อพ.ศ. 2546 ข้าพเจ้าได้เคยมอบเงินจำนวนหนึ่งให้แก่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เพื่อสนับสนุนการแก้ปัญหายาเสพติด ต่อมาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้นำเงินนี้ไปสมทบกับงบประมาณของสำนักงาน จัดตั้งเป็นกองทุนต่อต้านยาเสพติดขึ้น โดยขอใช้ชื่อว่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน
โครงการหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นกองทุนแห่งความดีงาม เป็นกองทุนที่มีแต่ให้ ไม่หวังผลกำไร หวังเพียงช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านหรือชุมชน ให้ปลอดภัยจากยาเสพติด มีความสงบสุขร่มเย็น จึงเรียกได้ว่าพระราชทรัพย์พระราชทานนี้ว่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน วิสัยทัศน์การดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ให้พึ่งพาตนเองบนพื้นฐานของทุนทางสังคมที่มีอยู่ และต่อยอดไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนด้วยปรัชญาเศรษฐกิจแบบพอเพียง ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ได้ผลอย่างยั่งยืน ด้วยพลังสามัคคีของชาวบ้าน 10 ขั้นตอนกองทุนแม่ของแผ่นดิน 1. ทำความเข้าใจโครงการทุกครัวเรือน 2. รับสมัครคณะกรรมการกองทุนแม่ 3. รับสมัครครอบครัวสมาชิกเข้าร่วมโครงการ 4. จัดตั้งกฎชุมชนเข้มแข็ง 5. ให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องยาเสพติด 6. จัดตั้งกองทุนแก้ไขปัญหายาเสพติด 7. ประชาคมคัดแยกด้วยสันติวิธี 8. จัดกิจกรรมแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง 9. รับรองครัวเรือนปลอดภัย และ 10. รักษาสถานะของชุมชนเข้มแข็ง ขั้นตอนที่ 1 ทุนศรัทธา เป็นทุนตั้งต้นของกองทุนแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยแสดงถึงศรัทธาของสมาชิกในการร่วมกันป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดให้ได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยการสมทบทุน 1 บาท 5 บาท ต่อคนต่อสัปดาห์ ทั้งนี้เพื่อให้มีการคิดห่วงใยทุกคนในครอบครัวหรือชุมชนและหมู่บ้าน ทุนศักดิ์สิทธิ์เป็นส่วนของเงินที่ได้รับพระราชทาน ทุนปัญญา คณะกรรมการต้องพิจารณาเป็นระยะในการขยายกองทุนให้เพิ่มพูนด้วยวิธีการที่ได้มาซึ่งเงินสมทบทุนที่สุจริต ขั้นตอนที่ 1 การทำความเข้าใจทุกครัวเรือน ขั้นตอนที่ 2 การจัดตั้งคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน คณะกรรมการมีวาระ1 ปี โดยยึดหลักความสมัครใจ และมีบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน กรรมการจะต้องมีความพร้อมในการดูแลคนในชุมชน ในสัดส่วนกรรมการ 1 คนต่อ 1 ครัวเรือน สมาชิกไม่เกิน 1 ครัวเรือน 1 ต่อ 4 เงื่อนไขของคณะกรรมการ กรรมการทุกคนจะต้องยอมรับว่าเป็นการปฏิบัติงานที่ไม่มีค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้น นอกจากความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมสนองพระราชปณิธานในการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้กับหมู่บ้านชุมชน และขอใช้โอกาสความเป็นคณะกรรมการในการทำความดีเพื่อตอบแทนแผ่นดิน ขั้นตอนที่ 3 รับสมัครครอบครัวสมาชิกเข้าร่วมโครงการ ขั้นตอนที่ 3 การจัดตั้งคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน เงื่อนไขในการรับสมัครครัวเรือนเข้าร่วมกองทุนกำหนดไว้ 3 ประเภท 1. ครอบครัวสมาชิกต้องยอมรับกฎชุมชนเข้มแข็งหรือกฎหลัก 2. ยินดีบริจาคเงินเป็นทุนศรัทธา 1 บาท 5 บาทหรือมากแต่ตาม 1 คนต่อ 1 สัปดาห์ 3. ต้องยอมรับการดูแลของกรรมการในการตักเตือนคนในครอบครัวได้ การสมัครใจเป็นครัวเรือนสมาชิกของหัวหน้าครอบครัว หมายถึงทุกคนในครอบครัวได้เป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินด้วย แต่ละหมู่บ้าน ชุมชนต้องมีสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินไม่น้อยกว่า30%รับสมัครเพิ่มเติมได้ไม่จำกัด ขั้นตอนที่ 4 การจัดตั้งกฎชุมชนเข้มแข็ง ขั้นตอนที่ 4 การจัดตั้งกฎชุมชนเข้มแข็ง กฎอปริหานิยธรรม หรือกฎหลัก กฎรอง เป็นกฎที่ใช้ในหมู่บ้าน ชุมชน และเป็นที่ยอมรับของหมู่บ้านชุมชน ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะด้านยาเสพติด ตามความเหมาะสมของแต่ละหมู่บ้านและชุมชน ขั้นตอนที่ 5 ให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องยาเสพติด ขั้นตอนที่ 6 จัดตั้งกองทุนแก้ไขปัญหายาเสพติด ขั้นตอนที่ 7 ประชาคมคัดแยกด้วยสันติวิธี ขั้นตอนที่ 7 รักษาชีวิต ชุมชนเข้มแข็ง แบ่งกลุ่มเป้าหมายออกเป็น 4 กลุ่ม 1. ผู้ค้า 2. ผู้เสพ 3. กลุ่มเสี่ยง 4. กลุ่มเป้าหมาย กิจกรรมที่ดำเนินการให้คณะกรรมการร่วมกันพิจารณาตามความเหมาะสมและบริบทของหมู่บ้านชุมชน 1. การให้กำลังใจโดยคณะกรรมการต้องละทิ้งความคิดเดิมๆและเข้าใจว่าสมาชิกกองทุนแม่ทุกคนพร้อมให้กำลังใจในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีของเขา 2. การช่วยเหลือด้วยการสงเคราะห์ให้กับกลุ่มผู้ที่เป็นปัญหาและครอบครัว 3. การพบปะเยี่ยมเยียนอย่างใกล้ชิดของคณะกรรมการอย่างต่อเนื่องและเป็นระยะระยะเพื่อสร้างความไว้ใจและความจริงใจที่จะช่วยเหลือเขา 4. สำหรับผู้เสพติดมากให้คณะกรรมการช่วยเหลือโดยส่งเข้ารับการรักษาการบำบัดอย่างเร่งด่วนแล้วให้กลับมาฟื้นฟูที่ชุมชนโดยเร็ว ขั้นตอนที่ 8 จัดกิจกรรมแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างธนบัตรขวัญถุงพระราชทาน ขั้นตอนที่ 9 รับรองครัวเรือนปลอดภัย ขั้นตอนที่ 10 รักษาสถานะของชุมชนเข้มแข็ง เป็นขั้นตอนเสริมความมั่นคง โดยสมาชิกยอมให้คณะกรรมการพิจารณาลงความเห็นต่อครัวเรือนสมาชิกที่ผ่านการรับรองแล้ว ปล่อยให้คนในครัวเรือนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด หรืออยู่ในข่ายต้องสงสัย และยินยอมให้ยกเลิกการรับรอง ปลดธงสัญลักษณ์คืนให้กับคณะกรรมการ ซึ่งจะมีการพิจารณาทุกรอบ 1 เดือน